ป๋ารุนนะครับได้นำผลิตภัณฑ์ไมโครเซตและไมโครกินพัดมาใช้ในการบำรุง ทุเรียนนะครับ ที่ป่วยและก็โทรมนะครับ เมื่อนำมาใช้แล้วตอนนี้ใบเริ่มสมบูรณ์นะครับ เขียวสมบูรณ์ดีแล้วก็ ติดดอกสะพรั่งเลยครับ ตอนนี้ เป็นลูกแล้วนะครับ เป็นหางแย้เริ่มขึ้นลูก นี่ฮะ ลูกดกมากครับ เรามา ดูกันแบบใกล้ชิดแบบ บนต้นกันเลยนะครับ เพื่อให้เห็นกันได้ชัดเจนนะครับ นี่ฮะติดดกมาก มีเท่าไหร่ก็ติด นี่นะครับ ปีแล้วป๋า รุนนะครับบอกว่าติดดกอย่างนี้แหละ แต่พอเป็นดอกเสร็จเป็นหางแย้ เจอฝนเจออากาศหนาวจัดเขาร่วงทิ้งสลัดลูกทิ้งดอกหมดเลยนะครับ แต่ปีนี้ มีเท่าไรก็ติดหมด ติดกันแบบโหโหโห สุดยอดมากดูครับ ช่อหนึ่งเป็นสิบสิบลูกก็ติดเป็นสิบสิบลูกเลยครับ ไม่มีการสลัดหลุดร่วง เพราะ ได้อาหาร ที่สมบูรณ์ครบถ้วน ทั้ง 14 ธาตุและอะมิโน 30 กว่าชนิด ที่บำรุงให้ ลูกเขาสมบูรณ์ ดอกสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์นะครับและเลี้ยงลูกได้ อย่าง ต่อเนื่องนะครับ แม้ฝนตก ติดต่อกันนานอากาศหนาวจัดแต่ไม่สลัดทิ้งลูกทิ้งดอกเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนยอดนะครับ เรามาถ่ายทำให้ดูเห็นชัดๆนะครับ เนี่ยดูครับ ดูครับ นี่ ลูกโตขึ้นลูกได้สมบูรณ์ลูกทรงสวยมากนะครับ เพราะได้ธาตุอาหารที่ครบทำให้ลูกเขาไม่ บิดเบี้ยวหรือเสียทรงนะครับ หางแย้ก็สมบูรณ์ นะครับ เนื่องจากไม่ขาดธาตุอาหาร นะครับ นะ โอ้ ป๋ารุ่นบอกว่า ลำบากอีกแล้วลำบากต้องมาแต่งต้องมา ตัดลูกทิ้งนะครับ เพราะมันเยอะเกินถ้าไว้หมดนี่นะครับ โอ้ย ต้นรับไม่ไหวแน่ครับ นี่ครับท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่องการทำทุเรียนแล้วเจออากาศที่หนาวจัดอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน ทำให้ทุเรียนนะครับช็อก ทิ้งใบทิ้งดอกทิ้งลูก ถ้าท่านได้นำผลิตภัณฑ์ไมโอเซตมาใช้นะครับ ทุเรียนท่านจะติดดอก แล้วก็ติดลูกที่ ดกสมบูรณ์อย่างสวนป่ารุ่นนี้นะครับ